หน้าปังครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับช่วง ทำหน้าปังนะครับ เป็นนาดำเนาะ ตัวนี้สวยแล้วนะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะดำในจักเดือนแล้วครับนี่ เกือบเดือนแล้วเนาะ2 เดือน ตัวนี้งามแล้วนะครับ เริ่มแตกกอแล้วนะครับ แตกกอแล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ครับ พี่เฮียวนะครับ พี่เฮียวเนาะอ้ายผู้ดูแลสุหน้านะครับอยู่บ้านหน้าหนองสโนเนาะ
หนองสโนครับ
บ้านหน้าหนองสโนนะครับ
หน้าหนองสโน
ตำบลยังไงท่าสร้างมันบอก
ตำบลท่าสร้าง
ตำบลท่าสร้างอำเภอสว่าง
อำเภอสว่างวีระวงศ์
วีระวงศ์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะวันนี้ลมแห้งเนาะ
ครับ
ลมแห้ง
โรคแห้ง
หน้าตรงเดียวอยู่นะครับเป็นหน้าที่เฮ็ดได้สอง เทื่อเนาะ
สองเทื่อครับ
ทำได้ปีละ2 ครั้งนะครับก็คือหน้าปี แล้วก็หน้าปัง วันนี้ลมแห้งแห้งเนาะลมแห้งนะครับเพราะว่า ช่วงนี้พี่น้องเขากำลังเฮ็ดหน้าปังกันเนาะ
ครับ
ตัวนี้จะดีคือมีน้ำคลองแมันบ่
ครับ
หน้าปังเขานี่เฮ็ดเป็นหน้าหวานและหน้าดำครับ
หน้าหวานครับทั้งหวานทั้งดำ
ทั้งหวานทั้งดำเนาะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดหน้าบ่ค่อยหลายเขาก็จะดำเอา
ดำเอา
เนาะเพราะว่าถ้าหน้าดำนี่ผลผลิตจะหลายกว่านะครับหน้าดำนี่เขาเฮ็ดขั้นตอนยังเนี่ย
ครับ นี่หน้าดำก็คือ
นะ
ก็ลบกาแล้วก็มา ปัดมาวานใจแล้วก็ลบกาดำครับ
ก็คือตกกาเขาได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปิงเนาะผู้ดูแล บ้านกาครับ
ค่ะ
เป็นน้องของไอ้เหี้ยวเขาบอก
เป็นตามพี่น้องกัน
ไม่ใช่เดียวกันเนาะ รถที่เขาหยังกันเนี่ย
อันนี้บ่คะ
ครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
จ้ะ
ข้าวเหนียวนี่ เขาเกิดมาบ้านกาเนาะ บ้านในจักเดือนล่ะ มาถึงเดือนจักมื้อ
เกือบเดือนนะใช้ปีไปเดือนนึงนะ
บ่
โลกลำ
ตัวนี้เอาไปดำของไหนเนี่ยนี่ ตรงดีเอาย้ายไปนี่บ่
อ๋อ
จักมื้อดำแล้ว
ก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวจะนำไปค่ะ
ปิงดำจักมื้อ มีคนมา ดำซอยบ่
นี่ค่ะ
บ่ ลมแน่นะครับเนาะ ตัวนี้ข้าวเหนียวนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
วิธีการดก
เออนี่เบื้อง
ประมาณนี้นะครับ
จ้า
จับประมาณจักต้น
แล้วแต่ค่ะสองสามต้น
ประมาณ2-3 ต้นเนาะ
เออกับสองมือแน่เออ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ดกง่ายเนาะ
สองมือสองมือ
นะสองมือเลยบ่
เออตัว
<laughs> ยังสีนะพี่น้องนะ
<laughs>
เนี่ย ระบบรากมันจะดีมากนะครับ ตอนนี้เขาวานไว้บ่ถึงเดือนเนาะ นะครับถ้าวานโดนกว่านี้ก็จะมีปัญหาแม่นบ่
บ่ ประมาณ 28 29มื้อนี่แหละครับก็แค่เดือนนั่นล่ะตีไปเดือน
แม่นบ่ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ส่วนมากเขาก็จะเฮ็ดช่วง แดดอ่อนเนาะ
อืม แต่โรคง่ายอยู่มันหามันสะ
นะครับ แดดอ่อนแดดบ่แห้งมันไหนนะครับ
แต่เจ้าค่ะกันเนาะค่ะ
อืม
ถ้าแดดแห้งนี่ก็จะเมื่อยเนาะ
จ้า
จะดูไง
ของไอ้เปียงนี่เฮ็ดประมาณจักไรครับ
สองไหลบ่
ประมาณ2 ไร่เนาะ ดูนะครับ พี่น้องระบบ ตัวนี้เป็น รากของข้าวเหนียวเนาะ
อ่า
ข้าวเหนียวส่วนมากก็เคลื่อนพันธุ์ยังไง
ไอ้เขาพันไอ้กอเขา10ครับ
กข10นะครับกข10ก็คือ พี่น้องสังเกตเบิ่งข้าวนี่ ถ้าลงท้ายด้วยเลขคี่นี่จะเป็นข้าวเจ้า
อืม
แต่ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่จะเป็นข้าวเหนียว เนาะอย่างเช่นกข10นี่ ก็คือเป็นข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวนาแรง
ประมาณนี้เนาะน้องปิงเนาะ
นาปัง
จ้า
หลังจากนั้นเขาก็ เอาไปตีดินออกอยู่บ่หรือว่าไปเลย
ตีค่ะ
ตีดินออกแล้วก็ไปปักลำมันนี่
เขาก็จะตีด้วยเท้านะครับ ตีดินเนาะ
เออ
ต้องตีชั่วบ้าง
ต้องมาเป็นอีก
อืม
ทำแบบนี้
โอ้
ระวังมันจะเด้งมาไปได้ไปบนทางตีไปทางบน
เตะไปทั้งคุณ
เออ
เดี๋ยวมันเตะทั้งนี้เลย
เออ
เตะไปทางบน
เออนั่นเรื่องนั่นนั่นเรื่องเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยว
อ่า
การสาธิตเนาะ
เออ
เอ
อ่าเนี่ย
อ
ประมาณนี้นะครับ
นี่เขาเรียกชาวนามืออาชีพ
ชาวนามืออาชีพนะครับ
อันนั้นหนูสมัยเด็ก
พอดีของหน้านะครับตรงนี้ก็คือทำใน
อืม
สองเถื่อเนาะ
ของเถือ
นะครับ ทำในสองเถื่อคือหน้าปีกับหน้าปังนะครับ
หน้า หน้าปีหน้าปัง
หลังจากที่เขาดกเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ก็จะขนไป บริเวณที่เขาจะดำมันบ่
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องจะดำเนาะ
อืม
ไม่ใช่ปุ๋ยอยู่แล้วตัวนี้
ใส่
ใช่
นี่นะครับพี่น้องเป็นการปักดำ เป็นหน้าดำนะครับเนาะ หน้าดำนะครับหน้าปังอยู่บ้านหน้าหนองสโนนะครับ ตอนนี้ พี่น้องเขากำลังเฮ็ดหน้ากันแบบ ม่วนเลยนะครับ <laughs> ร่มดีปัญญังไม่ได้นะครับ ร่มดีปัญญังน้ำดีครับ เป็นน้ำคลองเนาะเป็นน้ำคลองนะครับ ส่วนมากก็จะดำข้าวเหนียวบ่ครับ อ๋อไหนนะครับ เจ้าของหน้าเอาได้ครับเด็ก มันกำลังแบกก้านะครับเนาะ
ครับครับ
ข้าวเหนียวนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวมันบ่
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
หาบก้าโอ้พี่น้อง
โอ้ยหาบได้ดำหน้าครับ
บรรยากาศเนี่ยหาเบิ่งยากได้เนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นหน้าว่านเนาะแต่ว่าเขายังเห็นหน้าดำอยู่
เป็นแบบโบราณ
ยังมีแบบโบราณในพี่น้องเขาเห็นอยู่นะครับเนี่ย
หาเบิ่งยากนี่
แต่ว่ามันนี้ร่มแห้งเนาะ ร่มแห้งครับ
ว่ามันพัด
พี่น้อง ดูนะครับน้ำ
หนาวพ่อ
เต็มให้หน้าได้พี่น้อง โมเมนน้ำฝนนะครับนี่ตัวนี้น้ำคลองนะครับเนาะ
ครับสุขมากครับ
น้ำคลองน้ำมูลเฮานะครับสูบใส่หน้าไว้ เดี๋ยวให้เพิ่นไปว่างกาเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้คือว่า มัดกาเนาะ
กะ
เป็นมัดกามัดข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งพี่น้องเขาจะส่วนมากช่วงนี้เพิ่นก็เฮ็ด ข้าวนาปรังนะครับเป็นข้าวเหนียวเฮ็ดไปกินเนาะส่วนมากนะครับเนาะใส่เวลา ประมาณ4 เดือนได้ป่ะนี่ ประมาณ4 เดือน
3 เดือน3 เดือน
3 เดือนเนาะเมษาก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับ
3 เดือน 3เดือน 3 เดือน
เดี๋ยวจะพาล่องดำเมือง
จำเบื้องเอา
<laughs> ลอง
จำ
ประมาณนี้เนาะได้จักต้นครับ
สี่ห้าต้นนี่ละ
ที่หาต้นอ้าว
เออ
นี่นะครับ
โอ้ยเขา
ลองเบิ่ง ดูนะครับ พี่น้องเนี่ย หาบรรยากาศแนวอย่างนี้นะครับพี่น้องเนาะ ประมาณเป็นแบบย้อนยุคเนี่ย ส่วนมากทุกมื้อนี้พี่น้องเขาเช็ดหน้าวานหลายเนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ปานี่เนาะ กับวีระเนาะ คุณพี่ปานี่กับคุณพี่วีระนะครับ เพื่อนมาดำหน้าแม่นว่ามื้อนี้ มาจากมื้อนะครับดำจากมื้อละ
สอง
มาเฮ็ดมาจากปีแล้วครับหน้าเนี่ย
เฮ็ดทุกปีค่ะ
เฮ็ดทุกปีเนาะ ถือว่า เชี่ยวชาญแล้วนะ <laughs> เฮ็ดปีละจักเทื่อครับหน้าแถวนี้
สองเทื่อ
ปีละ2 ครั้งเนาะหน้าปีก็นาปรัง ช่วงนี้เนาะบางทงกับบ่มีน้ำแม่นบ่ เพิ่นยังบ่ปล่อยน้ำมา แต่ว่าบางทงก็น้ำเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับ มันเศร้าให้เศร้าหน้าเฮาแถวบ้านหน้าหนองสโนเนาะนะครับ พอดีของหน้าแถวนี้คือเฮ็ดได้2 เทื่อเนาะนะครับ มีน้ำคลองเฮ็ดประมาณ 3-4 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับแถวนี้หน้างามพร้อม เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ยามแลงนะครับเนาะ พี่น้องนะครับ หน้าสู้เขาเอิ้นว่าหน้าสู้ดินเนาะหลังสู่ฟ้า กระดูกสันหลังของชาติดีครับนี่ <laughs> กระดูกสันหลังของชาตินะครับ ผู้นี้ละที่ผ้าเฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำให้พี่น้องกินเนาะเลี้ยงคนทั่วประเทศนะครับก็คือกลุ่มพี่น้องเขานี่นะครับ เกษตรกรผู้ดำให้ดำหน้านี่แหละ นี่แหละเขาได้กินเขาย้อนเพื่อนเนี่ยนะครับผู้มีบุญคุณ ขอสัมภาษณ์นะครับ ปกติ เอาเฮ็ดหน้านี่ วานกาก็นอนแหละเนาะ
ครับบ้านกลางก่อน
วานกาแล้วเขาก็
อันนี้
ประมาณเดือนหนึ่งแม่นวะ
เดือนหนึ่งแล้วก็มาถอนจั่งได้มาดำ
ถอนกาแล้วก็มา ย้ายแบบนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ดำนี่ในช่วงดำเนี่ยประมาณ3 เดือนบ่
ประมาณ3 เดือน
3 ถึง 4 เดือนจึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้
3 เดือนได้เกี่ยว
ในช่วงนี้เขาได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ในช่วง3 เดือนนี่
ใส่ ใส่ครับ
ใส่บ่
ดำแล้วประมาณ5 มื้อก็ใส่ละ
ใส่ปุ๋ยหยังครับ
ว่า ก็ใส่ปุ๋ย <laughs> ซื้อตามร้านค้านี่แหล้ว
กับปุ๋ยเคมีเนาะ
เคมี
แสดงว่าแถวนี้บ่แม่นหน้าอินทรีย์เป็นหน้าทั่วไปเนาะ
บ่ครับ ครับ
เป็นหน้าปุ๋ยเคมีเร่งความงามธรรมดาของเรา
แม่น
นะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าหน้างามเนาะส่วนนี้เนาะ
ครับผม
ใส่ปุ๋ยจักรอบครับจังได้เก็บเกี่ยว
ไว้3 เทื่อ
3 เทื่อนบ่ช่วงไหนเนี่ย
ก็ช่วง
หลังจากดำไปแล้วประมาณนี้
ดำประมาณ5 มื้อ
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยเร่งก่อน มานี่กะว่านั่นใส่ปุ๋ยมา
ประมาณหามือจากดำไปนี่
ครับ
ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว
ต้องใส่ปุ๋ย
อ๋อใส่ปุ๋ยหยังใส่ปุ๋ยยูเรีย
ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ย <laughs> ยูเรียล่ะครับแม่น
ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียเนาะช่วงเร่งวันหามือ
ช่วงนี้
หลังจากหามือต้องอีกโดนวันไหนจึงจะได้ใส่อีก
อีกประมาณ20 มื้อก็ใส่อีกครับ
อ๋อ
เพิ่มเรื่อยๆครับเพิ่ม
ครับ
มันเหลืองแล้วก็เปลี่ยนปุ๋ยใหม่
แสดงว่าเขาต้องสังเกตใบต้นเขานำ
แม่นครับ
พี่น้องหลังจากดำไปแล้วนะครับประมาณ5 มื้อเนาะประมาณ5 มื้อนี่หว่านปุ๋ยยูเรียเร่งใบ
ครับ
แล้วเขาสังเกตเบิ่งใบถ้าใบเริ่มเหลืองนะครับอีกประมาณ เกือบเดือนเนาะ
ครับ
เบิดเล็ดปุ๋ยกะ
ใส่อีก
เอามาหว่านอีก
หว่านอีก
เป็นรอบที่2แล้วมัน
ครับ
เดี๋ยวนี้หลังจากรอบที่2โดนวะจังจะได้
ก็ประมาณอีก20 กว่ามื้อหาเดือนหนึ่งก็หว่านอีก
ก็แสดงว่าเข้าสู่เดือนที่2เนาะ
รอบสุดท้าย
อ๋อถือว่าเป็นรอบที่รอบปุ๋ยหมากแล้ว
ครับครับ
ครับผมก็คือประมาณ2 เดือนกว่าแสดงว่าข้าวตอนนั้นเริ่มตั้งท้องแล้ว
ครับ ครับใกล้สิตั้งท้องก็ต้องใส่ปุ๋ยมา
เริ่ มตั้งท้องเขาก็ใส่ปุ๋ยหมาก
ครับ
ตอนนั้นจะไม่ได้ผลผลิตด้วยเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นช่วง นั้นก้าวต้องหว่านปุ๋ยหมากอีกรอบ เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ครับ
แล้วก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
ครับ
ในช่วงที่เป็นเขาอยู่เนี่ยนะครับ เขาได้มาดกหญ้าดกหยังบ่
อันนี้บ่ได้ดกเลยครับ
บ่ได้ดกมันวะ
หน้าดำแต่หน้าดำบ่ได้
อ๋อข้อดีของนาดำนะพี่น้อง
หน้าวาน ถ้าหน้าวานนี่ก็ต้องดกต้องถอนแน่นะอันนี้ว่า
ก็แสดงว่าหน้าดำนี่ถ้ามันดกก็น้อยหนึงบ่หลายแต่ถ้าหน้าวานนี่หลายโพด
แค่บ่ได้ดกเลย
แม่นบ่เหี่ยว
บ่มีเหี้ย
อ๋อ
บ่มีหญ้าแต่หน้าดำหน้าวานนี่หญ้าเยอะ
แสดงว่า ข้อดีของมันคือหนึ่ง หญ้าน้อยหน้าดำ
ครับ
ข้อสองเขาใส่ระบบน้ำคุ้มหญ้าเลย
ครับ
เอาน้ำก็มาขามันเลย เนาะมาขังเนาะขังในแปลงนะครับ
บ่ให้หญ้า
หลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ปริมาณการจะได้เขาน้อยเขาหลายขึ้นอยู่กับปุ๋ยเนาะ
ครับแต่
การดูแลกับน้ำ
การดูแล เต็มร้อย
วันนี้อากาศดีพี่น้อง ลมแรงมากนะครับ นาดำนะครับนาดำ น้ำดีมากนะครับ ตรงนี้เป็นคลองน้ำเนาะพี่เนาะเป็นคลองน้ำที่เขาใส่
ครับ ใน
ในช่วงหน้าแล้งอาศัยน้ำจากตัวนี้เนาะ น้ำนี่หลุดดูดมาจากน้ำมูล
แม่ลำมูล
แม่น้ำมูลเขาจะดูดให้ฮอดจักเดือน
ครับ ฮอด จนเก็บเกี่ยวแล้ว
จนเก็บเกี่ยวเดี๋ยวก็ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเนาะ
ครับ
3 เดือนเขาก็จะปล่อยจากน้ำมูลมาเลย
ครับ
เนาะพี่น้องก็ได้ใส่น้ำจากคลองตัวนี้ด้วยนะ คลองนี้ยาวป่ะครับเนี่ย
ประมาณอยู่ 2,000 เมตรอยู่
2,000 เมตรเนาะ ก็จะยาวไปเลยเนาะ ทั้งหมดเลย
ถึงอยู่ประมาณ3
ครับ
ถึงแล้ว ไกลเนี่ย
ครับผม ตรงนี้เนาะช่วงนี้ก็ไม่มีน้ำ
น้าเพิ่นก็ได้ปล่อยมาเด้
เขาก็ปล่อยออกปะเนี่ย
ครับ
ก็จะปล่อยลงให้หน้าแล้วเนาะ
ครับปล่อยลงให้หน้า เปิดหูน้ำตัวนี้ออก
ตรงนี้เนาะเป็นหม่องปล่อยน้ำเนาะ
ครับ ครับหม่องปล่อยน้ำ
เวลาน้ำมานะพี่น้องเราก็จะเปิดตรงนี้นะครับ น้ำก็จะไหลลงนี่เนาะ
ครับ
น้ำจะไหลลงห้วยนะครับ น้ำจะไหลลงห้วยแล้วก็จะไหลเข้าหน้าเนาะ ตัวนี้เขาจะทำไปเป็นช่วงๆเนาะ
ครับ
ทำเป็นช่วงๆนะครับพี่น้อง น้ำก็จะไหลมาตรงนี้ แล้วก็ออกหลอกลงในหน้าเนาะ
น้ำมาก
ครับ
น้ำมากเป็นบ่อ
อ๋อ อันนี้คลองส่งน้ำนะครับพี่น้อง ลมแห้งมากวันนี้ครับ คลองส่งน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นการเตรียมแปลงเนาะพี่เฮียวเนาะ
ครับผม
เตรียมดินนะครับเราต้องเตรียมดินให้ดีเนาะ ตอนนี้ไถหว่านแล้วจะเฮ็ดหน้าดำหรือหน้าหว่านแปลงเนี่ย
หน้าหว่าน
ตอนนี้เป็นหน้าหว่านเนาะ ต้องเฮ็ดแน่เนี่ย
เอา ขึ้นอีกสักก่อนครับ เห็นเม็ดเขานา
อ๋อต้องเตรียมดินดีๆเนาะหน้าหว่านเนี่ย
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่เฮียวสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องฝากกดติดตามโชคไพศาล Channel นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ